สายลมหวนชวนเชิญ พระไทยบานปอดโปง ทองพระลงเจิดจ้าหน้าผ้าแก้งแก้มสมี สมมุติน้ำมือนี้ รับหน้าที่นางกษัตริย์จันทเทวีนางมิงมเหสีอาย พระสวามีนั้นทรงพระนามไปในเรื่ององค์กสีกราชเจ้าผู้เนาอย่างนางเสวย นับแต่อภิเษกซ้อน สมสู่พระราชาเป็นเวลาหลายปีท้ายฤดูดลแล้วอันว่าบุตรตายแก้วและบุตรีบ่มีห่วมแม่เอ๋ยความกระสันของนางคิดอยากได้ลูกเต้ามาแทนเสื้อเสือพะมง นอ แต่ว่าความคิดนั้นบ่สมมักมโนหมายพี่บ่องวนชายได้จมเลิงทุกแรงเศร้า นับตะเนาในห้องเมื่อพระราณสีมาหลายปีนานยิ่งทุกสิ่งมีมากล้นมาจนแท่อังอุทร นอวันนี้แก้วกำก่อนดอกนางหนุ่มมเหสี จันทเทวีนางว่าสิไปนอหาอาย สิไปฟังคำตานพระผู้บานเสด็จพี่สามีนางพระพี่เจ้า คงสิว่า ว่าจมหา ว่าจมหาเอิง โอ้ยนอโอ้ยนาง ขอกราบเรียนพ่อแม่พี่น้อง ผู้ไม่เมตตาจิตและวัฒนธรรมอันดีงาม นามของข้าน้อยเองให้นามเลวาจันทเทวี พระราชสามีให้นามเลวาเสด็จพีกสิกราช นับตั้งแต่ขอบบ้านของเมืองพาราณสีมาก็นานแสนนาน ยังบ่มีพระราชโอรสและพระธิดาแม้แต่องค์เดียวถึงอย่างใดจันทเทวีสิขึ้นเฝ้าเสด็จพีสกอน พ่อจะนั่งคิดแล้วบายเอาแป้งขาดนามาทากินดอกจันหอม ทำมาลงมาสุบดอกเสองคุลีน้อย ผ้าสอยแขนสายสอยสร้างบ้านทรงเครื่องเบียงสบายหลากล้วนเพื่อนผ้าดอกแผ่นพม น้อยพระโสตาทัดอมดอกสองไฟสะเลเต อกใส่ในนางแพงแต่งประดาดีล้วนพ่อจะสมควรแล้วจึงน้อยนายยายจากที่แม่เอ๋ยผู้สีแพ้หลากลัวมันหอมกว่าแต่กินจัน อีแม่เอ๋ยนอ ผ้าก่อนขวาและสายนั้นบัดกวยแกงแข้งกะเดีกลายย้ำเมื่อแข้งคิงผิกแอนละนวย แต่ด้วยฟอน เอาเด้อกันพอดีง่าย ดีง่ายย่นเยี่ยงยัวละญาติบาเวลาไปเปียงกวยเลี้ยงแกบก่อนหยาบหยาบย้วยเอียงไว้หงเอินคือมโนลาเวินดอนน้วยที่ถวยกวยแขนเลี้ยงเอ็นเดียประเดียงเดียงเดียงเดียก็เดียงเดียงเดียงเดียก็เดียงเดียงนี่คือน้อยกำเกียงกำเกียงกวยเลี้ยงแอนกายยกขอสายเปลี่ยนตรงบสลัดปะหัดขวามาลัดกงงอนแซมฟอนบาถ้าย้อนสลับว่าเสิงแซมยาสุรีก่อนนอนนิ่มหน่วยนาวเก่งยองยับ ยับยองสวัสดท่าตาบ้านปะกับหัวกะลงเสินเสินสะแวงแยงฟ้า